สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Bankgarmo เกม caster วันนี้จะมา cast เกม Blue Bird หรือว่าเกมจีบสาวของคนไทยนั่นเองครับผมนะ ถ้าใครที่อยู่กับ channel ผมมานานก็อาจจะเคยเห็นแล้วว่าผมเคย cast เกมนี้ตัว demo มา ซึ่งหลังจากที่ผมได้ cast ตัว demo ไปก็เฝ้ารออยู่นานว่าตัวเต็มจะมาเมื่อไหร่ และตอนนี้ก็ออกวางขายใน Steam แล้วผมนะ ใครที่อยากเล่นเกมนี้รีบไปอุดหนุนคนไทยได้เลยผมนะ นี่คือเกมจีบสาวของคนไทยที่ได้ลง Steam ด้วยนะ เอ้ย หายากนะ เมื่อมันมาแล้วผมรออยู่นานเลยนะ คือผมติดตามข่าวสารอยู่หรอกว่าค่าย Deadline Softs เนี่ยเขาจะออกเกมนี้ตอนไหน และเขาก็ออกมาจนได้ งั้นจะเสียเวลาทำไม เรามาลองเล่นกันเลยผมนะ ไม่รู้ว่ามันจะมีพากย์ไทยเหมือนตอนตัว demo ป่ะ ตอนตัว demo นี่ภาษาไทยแล้วมีพากย์ไทยด้วยนะ แจ่มปะล่ะ มาลองดูกันนะผมไม่เล่นเกมแนวจีบสาวมานานแล้ว วันนี้มาลองเล่นกันต่อ มาเริ่มเกม อ้าว ไม่มีเสียงพากย์เหรอตอนแรก โอเค งั้นผมต้องพากย์เอง บางครั้งคำว่าโชคชะตามันก็อาจจะฟังดูเป็นเรื่องตลก แต่สำหรับตัวผมแล้วมันเป็นตลกเลยมากๆเลยนะ ในวันนั้นเมื่อ6 ปีก่อน ผมกลับจากโรงเรียนประถมแล้วออกไปรอรับคุณพ่อกับคุณแม่พร้อมกับคุณน้าที่ร้านสะดวกซื้อแถวบ้าน คุณน้าฮะ เมื่อไหร่คุณพ่อคุณแม่จะกลับอ่ะ น่าจะได้เวลากลับแล้วมั้งนะน้ามันแก่มาก <laughs> คุณน้าตอบผมพร้อมกับพยายามมองหาคุณพ่อกับคุณแม่ ไม่นานนักคุณน้าก็พบคุณพ่อกับคุณแม่กำลังโบกมือให้พวกเราอยู่ คุณน้าชี้มือไปทางคุณพ่อกับคุณแม่เรียกให้ผมหันไปหาท่านทั้งสอง อ่ะพ่อแม่ครับอยู่นี่ครับเย่ ผมตะโกนเรียกท่านทั้งสองเสียงดังพร้อมโบกมือให้ท่านทั้งสองยิ้มพร้อมโบกมือตอบแต่ทว่า หู เต็มกระบาล โดนรถชนใช่ไหม ราวกับคมเสียงคมเคียวของยมทูตที่กรีดอากาศวาดผ่านร่างของคุณพ่อกับคุณแม่ ภาพรอยยิ้มท่านทั้งสองที่กำลังโบกมือให้ผมนั้น คือภาพสุดท้ายที่ผมได้เห็นโอ้ <gasps> ภาพของเพดานห้องที่อยู่ในความมืดมิดปรากฏขึ้นต่อหน้าสายตาที่พร่ามัวของผม หยาดน้ำใสๆไหลรินลงมาจากดวงตาไม่หยุดผมค่อยๆพยุงร่างลุกขึ้นนั่งช้าๆพลางใช้สองมือเช็ดน้ำตาให้หยุดไหล เปิดมาก็ดราม่าเลยเว้ยชิบหายแล้ว <laughs> โอ้ยมาถึงก็ตายเลยเหรอภาพเหตุการณ์ในวันนั้นย้อนกลับมาอีกครั้ง ภาพของคนสำคัญของผมทั้งสองคนที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับด้วยอุบัติเหตุและคนร้ายเป็นไงจับได้ป่ะฮ่า รถยนต์ที่กำลังขับมาเกิดเสียหลักจากการที่ถนนลื่นอ๋อพุ่งเข้าชนร่างคุณพ่อคุณแม่ของผมกำลังยืนรอสัญญาณไฟคนข้ามอยู่ คือเสียหลักลื่นแล้วชนแบบว่า โป๊ะโป๊ะโป๊ะ double kill เลยเนี่ยเหรอโคตรโหด ภาพเหตุการณ์ในวันนั้นยังคงเป็นฝันร้ายตามวนเวียนหลอกหลอนผมอยู่จนกระทั่งทุกวันนี้ แม้ว่าทุกคนจะบอกให้ผมทำใจและลืมเรื่องในวันนั้นไปให้ได้แต่ไม่ว่ายังไงผมก็ทำไม่ได้สักที ผมลุกขึ้นยืนช้าๆสองเท้าค่อยๆพาร่างของตัวเองไปยังห้องน้ำอย่างไร้เรี่ยวแรง อาบน้ำหน่อยดีกว่า ฝักบัว ฝักบัวแรง เสียงของสายน้ำดังขึ้นมาทำลายความเงียบภาพสะท้อนของเด็กหนุ่มในกระจกแสดงสีหน้าที่ยากจะบรรยายได้ว่าแกรู้สึกอย่างไร และนั่นคือตัวผมเอง ไหนว่าจะเข้มแข็งขึ้นไงวะ ผมบอกตัวเองครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้พ่อแม่ตายเนาะ <laughs> มันคงจะก้าวข้ามได้ยากอยู่ท่านเอาจริง น่าทุเรศจริงๆ ใช่แล้วน่าทุเรศที่สุดผมสัญญาต่อหน้าภาพของคุณพ่อคุณแม่หลังจากวันนั้นว่าผมจะต้องเข้มแข็งขึ้นต้องเป็นลูกผู้ชายเข้มแข็งต้องอยู่ด้วยกำลังของตัวเองให้ได้ แต่สุดท้ายแค่ภาพฝันร้ายตามมาหลอกหลอนอีกครั้งก็ยังร้องไห้ง่ายๆเหมือนเดิมทุกที เมื่อไหร่จะลืมได้ทีนะไอ้บ้าเอ้ย ผมยกสองมือขึ้นแล้วกวาดน้ำจากก๊อกขึ้นมาล้างหน้า แล้วยกผ้าขนหนูขึ้นมาเช็ดหน้า ภาพของตัวเองที่สะท้อนในกระจกเริ่มจะดูดีขึ้นมานิดหน่อยหน้าตา <laughs> ไม่นั่นแหละ ไม่เละเทะจากรอยน้ำตาใช่ไหม นายต้องผ่านไปให้ได้สักวันเลยนะ <laughs> ผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะ เปิดมาก็ดราม่าเลยผมนะโอเคมาถึงก็นี่คือน่าจะเป็นห้องนอนของพระเอกมั้ง7 โมงเช้า อ้าว ใครวะเนี่ยลินวอยแต่ว่าไปมันไม่มีเสียงเหรอ ตอนที่ผมเล่น demo มันมีพากย์เสียงนะมันไม่มีพากย์เสียงอะรอบนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อาจจะไม่มีแล้วก็ได้มั้งโอเคผมก็พากย์เองหมดอะ ลินใครและใครพูดเนี่ยลินวอยตื่นยัง เสียงโหวกเวกน่ารำคาญที่ดังอยู่หน้าบ้านของผมในเวลานี้ไม่ใช่เพื่อนเสียงของใครที่ไหน เสียงของไอ้บ้าเอกอ๋อนี่ไงไอ้บ้าเอกมาแล้ว <laughs> เอกพลศักดิ์สุภการเพื่อนสนิทตั้งแต่เด็กของผมนั่นเอง จะเรียกว่าสนิทที่สุดก็คงจะได้มั้งเพราะผมเป็นคนมนุษยสัมพันธ์ค่อนข้างแย่ก็มีอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้ เลยทำให้มีเพื่อนจริงๆน้อยมากและเพื่อนๆส่วนใหญ่พอขึ้นชั้นม.ปลายก็แยกย้ายไปเรียนที่อื่นกันหมด เหลือแต่ไอ้บ้าเอกนี่คนเดียวเท่านั้นจะเรียกว่าโชคร้ายโชคดีกันแน่นะ ไม่มีเสียงพากย์จริงเนี่ย โหแย่ <laughs> งั้นต้องทำเสียงเอกยังไงเดีย ไอ้บ้าลินจะโผล่หัวลงมาได้ยังโวยโครม เฮ้ยทำหา <laughs> ผมปารองเท้านักเรียนเก่าที่เล็กจนใส่ไม่ได้แล้วลงจากหน้าต่างแทนคำตอบผีปาใส่หน้าแม่ม ไอ้บ้านี่เรียกดีๆทำไมต้องโยนรองเท้าใส่ฟ้า ก็มันหนวกหูไงห่าเลยจะทำให้เงียบแต่ดูเหมือนจะได้ผลตรงกันข้าม <laughs> รีบๆโผล่หัวออกมาไวๆเลยไอ้บ้าเอ้ย เออรู้แล้วนะเราอยู่นั่นละกันเราชื่อกาลินใช่ไหมนี่ชื่อเราใช่ไหม ไอ้บ้าเอกอยู่ข้างนอกเราชื่อกาลิน ผมตอบไปด้วยน้ำเสียงปนรำคาญเล็กน้อยจะว่าไปเสียงเพลงประกอบไม่ค่อยมีนะผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ผมก็นึกว่าผมไปคิดไปเองแต่ว่าไม่ได้ยินเสียงดนตรีตั้งแต่แรกแล้วนี่หว่า ผมตอบไปด้วยน้ำเสียงปนรำคาญเล็กน้อยก่อนหยิบรองเท้านักเรียนขึ้นมาแล้วเดินลงไปอย่างช้าๆระหว่างที่ผมกำลังสวมรองเท้าอยู่นั้นคุณน้าก็ชะโงกหน้าออกมาจากห้องนั่งเล่นเพื่อมองส่งผม ไปก่อนนะครับ ผมบอกเธอแค่นั้นแล้วก็ลุกขึ้นเปิดประตูออกไป เสียงเพลงมาแล้วร้องนานก็ว่าอยู่ทำไมมันเงียบๆกว่าจะออกมาได้นะเนยเล่นเอาเกือบสายแล้วนะเฮ้ย แล้วมันสายยังไงฮะบ้านอยู่ใกล้โรงเรียนเดิน10 นาทีก็ถึงกูตื่น8 โมงยังได้เลย <laughs> ก็โหดเกิน รีบมาตั้งแต่7 โมงแบบนี้บ้าเปล่าวะฮะถามจริง รีบไปแต่เช้ามันบ้าตรงไหนวะ ถ้าเป็นคนอื่นนะบ้านอยู่ใกล้แบบนี้นะตื่น7 โมงครึ่งยังได้เลย8 โมงก็ได้ <laughs> อย่าทำตัวหย่อนยานสิวะรีบไปแต่เช้าคนจะได้ไม่เยอะ <laughs> อุตส่าห์เริ่มต้นเช้าวันแรกของการเป็นนักเรียนม.ปลายทั้งที จะไปสายให้มันได้อะไรขึ้นมาวะก็จะไปเร็วให้มันได้อะไรขึ้นมาเหมือนกัน <laughs> นะ เดี๋ยวตอนแรกๆไปเร็วเดี๋ยวตอนหลังๆก็ขี้เกียจไปเหมือนเดิมแหละจะรีบไปทำไม จะรีบตื่นเต้นทำไมแค่เข้าโรงเรียน ถ้าจะรีบไปไม่ไปคนเดียววะฮะมาลากกูทำตุ๋ยอะไร <laughs> ก็กลัวว่านายจะไปสายไงยิ่งขุดออกจากที่นอนยากๆอยู่ด้วย มันจะขุดจากที่นอนยากก็เพราะมึงนี่แหละฮะ <laughs> ตื่นเต้นจนนอนไม่หลับโทรมาชวนตั้งแต่ตอนตี 1เป็นหาอะไรโรงเรียนนะเว้ยไม่ใช่โรงแรมจะได้ตื่นเต้นเวลาตอนเข้าทุย เรื่องนั้นก็ส่วนเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ส่วนเรื่องนี้สิวะโอเค <laughs> แต่สาเหตุมาจากเองนะเว้ย ไม่รู้โว้ยรีบไปเหอะ เสียงแพ้ก็เปลี่ยนเรื่องเฉยไอเวนี่ ช่างเถอะก็ชินกับนิสัยของมันและเกรียนจริงอะไรจริง ผมส่ายหัวเบาๆก่อนจะเร่งฝีเท้าเดินตามหลังมันไป โอเคนี่กูโคตรหล่อเลยแต่เตี้ยกว่ามันหน่อยไอ้ห่านี่มันสูงมาจากไหนวะ <laughs> จะว่าไปนะวันนี้ก็อุตส่าห์ได้เป็นนักเรียนม.ปลายวันแรกทั้งที นายว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นบ้างไหมมันก็ธรรมดาปะ <laughs> โรงเรียนก็โรงเรียนธรรมดา เรื่องดีๆอะไรของเองไง ก็อย่างเช่นการพบเจอกันแห่งโชคชะตา มีสาวงามวิ่งมาชนตรงตัวหัวมุมแล้วก็ปัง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 ตกหลุมรักแล้วตกแล้วพบอีกแล้วโอ้โห ละเมอตดเลยเว้ยเอก <laughs> ละเมอบ้านแกสิเรื่องแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเว้ยเอา มันลบหลู่ตรงไหนวะ <laughs> มันใช่เรื่องศักดิ์สิทธิ์ไหมเนี่ยใช่ มันไม่ใช่เรื่องศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนกันวะ ลบหลู่ทำตุ๋ยอะไร แล้วก็นะไอพล็อตการ์ตูนตาหวานเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายได้ไงฮะ อ่านการ์ตูนมากไปป่ะมึง มันอาจจะมีก็ได้นะ ไอเรื่องบุพเพอาละวาดเนี่ยขอทีว่าไร้สาระโคตรเลยบอกตรง ไร้สาระบ้านป้าสิอ้าวด่ากูอีก โลกใบนี้มีประชากรกี่ล้านคนฮะกี่แสนล้าน คิดว่าเนื้อคู่ของมันจะหาได้ง่ายยังไงฮะ เนื้อคู่เองอาจจะมาตอนเอง40แล้วก็ได้ แกไปอ้าวใครจะรู้อะ ถ้ามีความเชื่อสักอย่างอะไรก็เป็นไปได้ถ้ามีปาปิก้าดูอย่างดวงจันทร์หรืออวกาศเด็กมนุษย์ไปถึงแล้วนะเว้ยไอ้แค่เรื่องแค่นี้ทำไมจะเป็นไม่ได้วะคือไอ้เรื่องดวงจันทร์อวกาศเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์มันทำได้แต่เรื่องที่มาจะให้คนที่เป็นเนื้อคู่มาชนเองเนี่ยมันวิทยาศาสตร์มันช่วยเองได้เหรอวะ มันไม่ใช่แค่เรื่องที่เชื่ออย่างเดียวแล้วมันทำได้นะเว้ย ถ้านายไม่เชื่ออย่าบั่นทอนกำลังใจชาวบ้านได้เปล่าว่าห่วยดอด เอาเป็นว่าถ้าเกิดจะเรื่องพร่ำเรื่องพวกนั้นนะเอาเวลาไปเรียนหนังสือไหม จะว่าไปเอ็งมาโรงเรียนตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ยเอ็งเรียนดีป่าวะจะปอนั่นได้ก็เรียนกากแล้วอยากจะมาโรงเรียนตั้งแต่เช้าเนี่ยอย่าให้ตุนรู้นะ แค่สอบเข้าเรียนที่นี่ได้ไม่ได้หมายความว่าทำคะแนนได้ง่ายนะเดี๋ยวถ้าเกิดเกรดตกอีกนายโดนอาม่าตัดค่าขนมแน่มึงโดนแน่ ไม่ต้องห่วงฉันมีมาตรการรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างมีประสิทธิภาพอยู่แล้ว อะไรวะ อาเชียข้ามคืนไงโอ้โห ก็ขอให้สอบข้างหน้านายตกรวดเลยก็แล้วกันแหมอาชญาข้ามคืนก็คืออ่านหนังสือคืนเดียวจบใช่ไหมไอ้ถุยบางคนอ่านเป็นอาทิตย์ยังไม่ผ่านเลย ผมส่ายหน้าเบาๆอย่างอ่อนใจคิดง่ายไปแล้วไอ้เพื่อนคนนี้แม่ม ถ้าอ่านหนังสือสอบก่อนน่าจะสอบแค่วันเดียวมันทำให้คนกลายเป็นอาชญาขึ้นมาได้แล้วก็ป่านนี้อัลเบิร์ตไอน์สไตน์คงเกิดโลกแล้วล่ะคงได้ไอตายกันทั้งโลก นะ หลังจากคุยกันเรื่อยเปื่อยแล้วผมกับเอกก็ออกเดินกันไปเรื่อยๆผ่านทางชั้นเนินที่เป็นทางตรงไปยังหน้าโรงเรียน สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นหูกวางที่ในช่วงเวลานี้ใบของมันถูกย้อมด้วยสีน้ำตาลเจือแดงอันเป็นสีประจำของฤดูใบไม้ร่วง อันนี้สีน้ำตาลเจือแดงอ่ะผมนึกว่าซากุระประเทศไทย <laughs> โคตรสวย เฮ้ยลินดูเนิน จู่ๆเจ้าเอกก็หยุดเดินเพราะเขาชี้มือไปข้างหน้า โอ้โห สาวสวยมาแล้ว ภาพของเด็กสาวคนหนึ่งที่ยืนอยู่หน้าประตูโรงเรียนทำผมกับเจ้าเอกตกตะลึงไปชั่วขณะเลยทีเดียว ดวงตาสีฟ้าครามกับเส้นผมสีบลอนด์ทองสว่างสดใสผิวขาวราวกับหิมะแรกของฤดูหนาวนั้น เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเพ้อดิเฮ้ยเฮ้ยวายวายนะวายวายวายอะไรอ่ะกูก็แค่บรรยายตามที่กูเห็นโอเคป่ะ <laughs> นายหลุดออกมาแล้วนะเว้ยโหอะไรอะไรโหเจอแบบนี้เข้าไปจิตหลุดเลย ไม่ใช่เว้ยก็แค่เผลอก็บอกอยู่ปะวะ เอาหน่าเอาหน่าฉันเข้าใจเธอสวยตั้งขนาดนั้นใครก็จิตหลุดได้ง่ายเหมือนกันละวะก็ถูกก็รู้แล้วแล้วบ่นทำไม <laughs> ผมรีบหัวเราะกลบเกลื่อนไปแต่ว่าสายตาผมนั้นยังคงถูกภาพของเด็กสาวนั้นสะกดไว้แล้วก็ต้องมนโอ้โหสวยมากเลยคุณเธอป้าบเขาให้อีกที เจ้าเอกยกมือขึ้นมาฟาดที่หัวไหล่ผมแรงๆแหน่เรียกสติ พอได้แล้วไอ้บ้าเจ้าคำนั้นเสียมารยาทนะเว้ยก็ไม่แคร์กูจ้องโอเคป่ะเผื่อเขาสนใจกูไม่กล้าไม่ต้องมานั่นไม่ห้ามกู <laughs> โทษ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  ไปกันได้แล้วเดี๋ยวก็สายจนได้หรอกมึงจะรีบไปไหนวะฮะ นี่มันกี่โมงเนี่ยดูนาฬิกาในโรงเรียนนั้น8 โมงอ่ะเออว่ะเห็นว่า8 โมงใช่ไหมเนี่ยเออว่ะ8 โมงแล้วนี่ว่ะ8:10แล้ว <laughs> เนี่ยเข็มนาฬิกาตรงเลข8นะชิบหายแล้วสายแล้ว <laughs> ผมตอบได้แค่นั้นเจ้าเอกเดินไปข้างหลังผมแล้วผลักเข้าไปโอเคโอเค จึงต้องเดินไปข้างหน้าประตูโรงเรียนอย่างช่วยไม่ได้ระหว่างที่ผมกำลังเดินผ่านเธอเพื่อเข้าประตูโรงเรียนไปนั้น คิ นั่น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 มีการขำให้มีการขำให้เป็นไง เสียงหัวเราะเบาๆของเธอดังแว่วมากระทบโสตประสาทของผมผมจึงรีบหันไปทางเธอทันทีหืมใครขำ เห็นว่าเป็นหม่ำจ๊กมกเหรอ เด็กสาวที่อยู่หน้าประตูนั้นในเวลานี้หันมายิ้มให้กับผมอย่างอ่อนโยนอ้าว อย่างนี้ต้องมีเหลืองท่าน <laughs> มีเหลืองแน่นอนพระเอกจัดไหมจัดไหม แล้วพบกันเอา ตอบด้วยเหรอพูดคุยตอบด้วยเหรอป้าด แล้วพบกันนะคะ โอ้โหเสียงกระซิบของเธอดังแว่วมาไม่นานนะเธอก็เดินจากไปอ้าวยังไงนี่ ผมฟังไม่ผิดใช่ไหมเธอบอกว่าเจอกันใหม่ด้วยอ่ะ ยืนนิ่งค้างอย่างนั้นอยู่เนิ่นนานเจ้าเอกเดินล่วงหน้าไปแล้วช่างหัวมันเพราะเราทำหน้านิ่วใส่ เป็นเบอร์อะไรของอีกเนี่ยฮะไปเรียนได้แล้วโว้ย ไม่รู้เรื่องเลยนะ ว่ากูได้แล้วกูได้ว่ากูจะได้แล้ว <laughs> มีคนทักกูเว้ยผู้หญิงกากเลย อะไรเนี่ยทำหน้าอย่างกับคนมีความลับมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหรือไงไม่เห็นจริงกันเนี่ย เอก ฉันอาจจะเริ่มเชื่อขึ้นมานิดๆแล้วแหละ เชื่ออะไรวะ ว่าเรื่องโชคชะตาอาจจะเป็นจริงก็ได้เห็นไหมวันแรกกูมากูเจอเลยคนนึงอ่ะ <laughs> โคตรโหด โอเคแล้วก็มาที่โรงยิม หลังจากการเรียนวิชาลีลาศครั้งแรกจบลง ผมมองออกไปด้านนอกหอประชุมด้วยสีหน้าเรียบเฉย แสงแดดยามบ่ายแม้จะไม่จัดมากเพราะเมฆค่อนข้างครึ้ม แต่อากาศกลับร้อนจะชวนให้หงุดหงิดเลยทีเดียวอะ คิดว่านี่มันเดือนอะไรกันวะทำไมมันร้อนได้ร้อนแบบนี้แบบนี้ฮะร้อนดีมากเลยร้อนมากก็เดือนที่เล่นอยู่ตอนนี้ก็เป็นเดือนเมษาสงกรานต์ไงโคตรร้อนเลยบอกตรง <laughs> แคสอยู่นี่ก็ยังร้อนอยู่เลยทุยมึงคุยกับใครอยู่อ๋อคุยกันนะแคสเกม <laughs> ประเทศนี้มันก็ร้อนแบบนี้แหละไม่เคยได้ยินเหรอฮะเมืองไทยมีอยู่3ฤดูฤดูร้อนฤดูร้อนมากร้อนสุดๆร้อนเฉยๆมีแค่นี้แหละร้อนร้อนอย่างเดียว บางทีมันก็ร้อนไปนะก็ไม่ก็ชินได้แล้วล่ะ <laughs> ควรจะชินได้แล้ว เรื่องมากว่ะเฮ้ยเมื่อเช้าฉันนั่งดูข่าวพยากรณ์อากาศเห็นว่าวันนี้ฝนจะตกตอนเย็น ไอ้ที่พยากรณ์10 ครั้งถูกครั้งเดียวเนี่ยนะ และไอ้พยากรณ์อากาศนี่ส่วนใหญ่มันจะมาอยู่ในรายการข่าวด้วยนะ คือเป็นทางการมากแต่บางทีบอกไม่ถูกก็มีใครท้วงน่าจะมีท้วงสักทีนะเวลาที่พยากรณ์อากาศบอกไม่ถูกอ่ะคือ อย่างน้อยก็ยังถูกเปล่าวะก็เตรียมไว้บ้างไปมันบอกให้เตรียมก็เตรียมไว้ไม่ตกก็ดีถ้ามันตกทำไงอ่ะก็เชื่อไปเป็นไรไปให้ดีก็พกร่มแม่งทุกวันแค่นั้นเอง <laughs> ถ้าความเห็นไม่ตรงกันแบบนี้การพนันต้องกำลังเกิดเลยไว้พี่น้องครับเอางี้ไหมพนันกันว่าวันนี้ฝนมันตกจริงเปล่า เอาสิพนันด้วยอะไรอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวป้านิดสุดแหลมข้างตลาดไหมโหใครแพ้ต้องเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม จัดไปอย่าให้เสียโอ้โหจัดเสียอย่าให้ไปอ่ะ งั้นฉันให้นายเลือกก่อนเลยลิ้นว่าจะเลือกอันไหน โอเคเราต้องเลือกใช่ไหมว่าฝนจะตก หรือว่าไม่ตก มีอันแรกคือแน่นอนต้องเลือกฝนตกอยู่แล้วอันที่สองตกก็บ้าแล้วร้อนขนาดนี้ผมเป็นคนที่เล่น demo เว้ยผมเล่น demo มาผมรู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า ถ้าใครที่ยังไม่ดูผมยังไม่ spoil กันผมเคยเล่น demo มาแล้วผมรู้ว่าเหตุการณ์ต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น แต่ผมจะเลือกตามนั้นไหม ไม่ดีกว่าผมเลือกไม่ตกก็แล้วกัน <laughs> แค่ตกก็บ้าแล้วขนาดนี้ เฮ้ยฝนตกอ้าวชิบหายกูพูดปุ๊บตกปั๊บนี่คืออะไร บ้าไปแล้วไม่นับไม่นับโว้ยไม่นับโว้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทันอยู่ฝนดันตกแบบนี้กลับบ้านไงว่าไม่เอาร่มมาด้วยแม่งเอ้ยพูดปุ๊บตกปั๊บนี่ทำได้ไง มึงพูดเองนะพยากรณ์วันนี้บอกว่าฝนตกไม่เอาร่มมาอีกวะก็กูไม่เชื่อไง <laughs> ไม่คิดเชื่อแต่แรกกูเห็นว่ามันฝนตกกูบอกก็ถึงได้บอกไงว่ามันไม่ตกแล้วพอบอกปุ๊บไม่ตกเลยนี่คืออะไร จะเลยจริงๆอ่ะเอางี้ไหมไปเล่นบาสฆ่าเวลากันเปล่า เล่นบาสเหรอ ไปป่ะ เล่นบาสฆ่าเวลาเหรอ แค่ไม่เอาขี้เกียจ ไม่เกียจ เอ้าไงวะก็ฝนมันตกมันจะกลับไงแล้วก็ไม่มีใช่เหรอไม่ก็ขี้เกียจเล่นกับมึงไงแค่นั้นเอง ลองหาทางวิ่งก็ได้มั้ง เอางั้นเดี๋ยวไม่เปลี่ยนใจได้นะไม่เปลี่ยนไม่เป็นไรไปเถอะ ไว้เจอพรุ่งนี้ bye bye ดีมาก bye ใช่ไปเล่นบาสกับมันก็ไม่เจอสาวดิให้มันไปเล่นคนเดียว <laughs> ตูจะได้เจอสาวผมมีสาวมาตอนกลับบ้านอะไรอย่างงี้ เสร็จตู ทำไมตกแรงขึ้นกว่าเดิมเนี่ยทำไงดีวิ่งฝ่าไปเลยบ้านก็อยู่แค่ตรงนี้เอง อายวะเนี่ยมีให้เลือกด้วยโอเค นั่งอ่านหนังสือรอเวลาก่อนดีไหมเอาหนังสือกับกระเป๋าไว้ที่ลิ้นชักตกลุยฝนกลับบ้านหลบทางเข้าตลาดหาซื้อของทำกับข้าว ถ้าไปอ่านหนังสือผมเชื่อเลยต้องเจอสาวสาวแนวเด็กเรียนแน่เลย ถ้าเอาลิ้นชักแล้วกลับบ้านเลยกลับบ้านแล้วจะเจอใครก็ไม่เจอสาวใช่ไหมล่ะ หลบเข้าตลาดอาจจะเจอสาวแนวการตลาดแนวช้อปปิ้ง <laughs> ใช่เหรอวะนี่คือการวิเคราะห์แบบมั่วๆนะ อ่านหนังสือน่าจะแจ็คพอตสุดแต่ตลาดมันก็ คือ2 choice ล่างคือกลับบ้านหมดมีอันแรกที่ยังไม่กลับ อ่านหนังสือดีกว่าแล้วกันเผื่อเจอสาวอ่านหนังสือสาวฉลาด ไปนั่งอ่านหนังสือรอเวลาก่อนดีกว่าไหมเนี่ย ดูท่าจะยังไม่หยุดง่ายๆนะไปห้องสมุดหาหนังสืออ่านฆ่าเวลาก่อนแล้วกัน จัดไปอันนี้ เดินเข้ามาในสมุดอย่างเงียบเชียบดูเหมือนว่าวันนี้จะไม่มีใครอยู่เลย คุณบรรณรักษ์กำลังนั่งหลับอยู่บนโต๊ะด้วยท่าทางสบายๆเอาหลับทำไมท่าน <laughs> อากาศเย็นแถมยังเงียบอย่างนี้ก็น่านอนจริงนะ ว่าจะมาอ่านหนังสือนะหลับดีกว่า <laughs> หนังสือการ์ตูนอ่านไม่ว่าเอาเข้ามาในห้องสมุดไว้อ่านหนังสือการ์ตูนในเปรตดิ ผมพูดพลางเดินมุ่งหน้าไปยังชั้นหนังสือหมวดเบตเตอร์เลตที่อยู่ริมกำแพง ใครอ่ะ มันเป็นอะไร หืม เสียงอะไรวะครับผมตั้งคำถามกับตัวเองอยู่ในใจ เสียงประหลาดที่ลอยมาตามสายลมนี่มันฟังดูประหลาดพิกลพิกลนะ อ้าวใครมาคลางแถวนี้เฮ้ไม่ใช่แล้ว นี่มันไม่ใช่สถานการณ์ปกติแล้วเนี่ยเป็นเสียงผู้หญิงต่างหากเมื่อกี้มันอะไรวะทำอะไรทำไม อะไรคลางทำไม เสียงปริศนานั้นยังคงดังออกมาอย่างแผ่วเบาทำอะไร และมันก็กระตุ้นต่อมอยากรู้อยากเห็นของผมเหลือเกินทำไงดีเนี่ยก็ไปดูดิรออะไรอ่ะ <laughs> อดทนไว้อย่าสนใจดูดิรออะไรอ่ะเนี่ยอีเวนต์มาแล้วต้องดู แอบดูสักนิดคงไม่เป็นไรมั้ง ค่อยๆย่องเข้าไปทางต้นเสียงของเสียงปริศนานั้น เป็นอะไรของเธอ เสียงครางเบาๆของผู้หญิงได้ยินชัดขึ้นเรื่อยๆครางอะไรวะทำอะไรวะอย่าบอกนะไม่มั้ง หาว่าผมทะเลทะล่าออกไปตอนนี้ท่าจะเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ แอบยังไงดีอะแอบดูยังไงดีคำถามนี้ตอบไม่ยากเลยแอบสิครับ ใช้หนังสือห้องสมุดเป็นชั้นวางแบบโล่งๆที่หนังสือสองด้าน เลื่อนหนังสือออกด้านข้างทำเป็นช่องแอบดูได้ทำดีทำดีทำต่อไป ค่อยๆเลื่อนหนังสือออกไปจนกระทั่งเป็นช่องว่างเล็กๆแอบส่องไป ผมรีบมองลอดผ่านช่องว่างนั้นด้วยความอยากรู้ โอ้สาวแว่น ไอ้ยา สาวแว่นถักเปียสเปคเลยภาพของเด็กสาวคนหนึ่งกำลังยืนอ่านหนังสือวิชาการเล่มหนาที่ริมหน้าต่างด้วยความใจจดใจจ่อ รูปร่างสมส่วนใบหน้างดงามหากคำพูดบรรยายภาพตรงหน้านี้ได้แล้วก็ หมดเรียกว่าสาวงามกำลังอ่านหนังสืออย่างตั้งใจผมบรรยายได้โคตรธรรมดา บรรยายได้ธรรมดาเกินไปไหมบรรยายอย่างนี้ดีกว่าสาวงามใส่แว่นผู้ที่แสนจะโมเอะดังเทพธิดานี่ต้องอย่างนี้ไม่เป็นงานเลย <laughs> ก็น่าจะได้หรอมั้งแต่ว่าทำไมเธอต้องทำเสียงแปลกๆด้วยอ่ะทำไมอ่านหนังสือต้องคลาง มือขวาหยิบหนังสือมือซ้ายทำอะไรอย่านะอย่านะอย่าให้รู้ คนที่เคลื่อนที่จะวัดระยะทางได้สั้นกว่าคนที่อยู่กับ what the fuck แล้วอ่านเกี่ยวกับพวกฟิสิกส์หรือคณิตศาสตร์อยู่แล้ว พวกเขาจะวัดมวลสารเวลาได้มากกว่าคนที่อยู่กับที่ โอ้โหมาเต็ม เช่นผู้ที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง 0.8 ความเร็วแสงเขาจะพบว่าไม้เมตรยาว 1 เมตรลดลงเหลือเพียงครึ่งหนึ่งส่วนเวลาบนนาฬิกาข้อมือ 1 ชั่วโมงก็จะเพิ่มขึ้นเป็นครึ่งชั่วโมง What the fuck ไม่เข้าใจ พูดเรื่องอะไรใช่ ผมก็เรียนกากอยู่ <laughs> พระเอกไม่ได้เรียนเก่งอันนา เวลานี้จะรวมถึงเวลาชีวะคือความเร็วในการแก่ตัวด้วย จึงเกิดปริศนาฝาแฝดว่าถ้าแฝดคนหนึ่งเดินทางด้วยความเร็วสูงไปในอวกาศ แล้วย้อนกลับลงมาอาจพบว่าคู่แฝดบนโลกอายุ 80 แล้ว โว้ ขณะที่ตัวเองยังอายุ 20 ปีเศษๆเหมือนเดิม ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เธอพูดออกมาเมื่อกี้เหมือนเคยได้ยินที่ไหนมาก่อนสักทีนะหนังปะ ทฤษฎีสัมพันธภาพของไอน์สไตน์นี่อ่านกี่ครั้งก็ยังสนุกจริงๆโอ้โห ชิบหายแล้วสงสัยเข้ากันไม่ได้ไม่มีหัวทางวิทยาศาสตร์หรืออะไรเลยคุณเธอนี่ฉลาดมากผมยังไม่รู้เรื่องเลยว่าเดฟฟ้าพูดเรื่องอะไร อ๋อทฤษฎีสัมพันธภาพของไอน์สไตน์นี่เองมิน่าล่ะทำไมพระเอกแม่งรู้ว่ากูยังไม่รู้เรื่องเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะทฤษฎีสัมพันธภาพเนี่ยนะ มันใช่เรื่องที่ทำให้คนอ่านทำเสียงแบบนั้นได้ด้วยเหรอ <laughs> คือมันสนุกตรงไหนต้องถามอย่างนี้ ผมยืนมองเธอพลิกหน้ากระดาษหนังสือด้วยท่าทางมีความสุข แสงจากหลอดไฟสีส้มอ่อนๆของห้องสมุดสะท้อนกับใบหน้าขาวเนียนอย่างงดงาม ถ้าว่าผมเผลอลืมตัวจนจ้องมองเธออยู่นานจนกระทั่ง อ้าว นี่ไงอันนี้ใสจ้องนานโดนจนได้หวัดดีครับ <laughs> บัดนี้ดวงตาคู่จะว่าไปดวงตาดาตาสีแดงไว้เนี่ยค่อนข้างโหดเนี่ย ดวงตาคู่เรียวสวยทั้งสองกำลังจ้องหน้าผมผ่านช่องหนังสือที่คั่นกลางเราแอบดูดีกว่าชิบหายแล้ว สีหน้าของเธอเรียบเฉยไร้อารมณ์เพียงแต่ดวงตาของเธอตอนนี้กำลังมองผมราวกับอยากจะฆ่าตายยังไงนั่นแหละอย่าเพิ่งยันครับอย่าเพิ่งยันใจเย็นแค่แอบดู คนพูดอะไรออกไปดีนะ ขอบคุณครับขอโทษเสียมารยาทครับไม่แน่ใจ ขอบคุณครับที่ให้แอบดู ขอบคุณครับThe fuck ผู้หญิงบอก the fuck ขอบคุณทำไม เฮ้ยแย่แล้วนี่พูดอะไรออกไปวะเนี่ยโทษโทษโทษบ้าจริง การแอบมองหญิงสาวแบบนี้ถือเป็นอาชญากรรมนะคะแค่ อาชญากรรมเลยเหรอแอบมองนี่ติดคุกได้ เวอร์ไปหรือเปล่าครับ เฮ้ยขอโทษจริงๆครับอย่าจับคุกนะครับ ไม่ต้องการขอโทษค่ะไปตายเถอะนะคะ พอพูดจบเธอก็วางหนังสือลงช่องที่ใช้คุยผมเมื่อกี้แล้วเดินจากไปอ้าวอดเอาแห้วเหรอ อยู่ๆก็มาไล่ให้ตายซะงั้นนี่มันอะไรวะเนี่ย อ้าวตอบผิดเหรอกูแห้วเหรอควรจะขอโทษใช่ไหม กูเอาตัวเองมาตอบทำไมวะทุกคนจะตอบเพื่อจีบเอ้ย ผมตอบแบบตัวผมไงขอบคุณครับไม่ขอโทษขอบคุณครับทุย มันควรเอ้ยกูแห้วใช่ไหมผมแห้วเลยใช่ไหมแม่ง น่าจะเก็บความสงสัยนี้ไว้ในใจหยิบหนังสือที่เธอวางไว้ที่ชั้นเมื่อครู่ขึ้นมาอีกครั้ง คิดมากไปก็ป่วยการเปล่าๆมาหาคำตอบดีกว่าว่าหนังสือเล่มนี้มันมีดียังไงอ่านไปก็งงเชื่อกรู ถึงทำให้เธอคนนั้นอ่านอย่างมีความสุขได้ถึงขนาดนี้ กูโดนด่าไปตายอ่ะแม่งเอ้ยวันต่อมาแล้วเนี่ย เช็ด